สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเอ่อ
สวัสดีครับ โอ้ยตัวเล็กน่ารักเดินมาแล้วเอาโอ้ยเอาอะไรมาคะลูก
อะไรลูก
กาแฟ
กาแฟโอ้ทำไมเก่งจังเลยลูก
ขอบใจมากค่ะลูกน่ารักมากๆลูกสาวก็อยู่หุ่นเหมือนกันป่ะครับ
โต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  เอ่ออยู่
ถึงว่าไดีเสียงก้องแกงก้องแกงก้องแกง
นึกว่าทำอะไรโอ้
มาแล้ว
สองแก้วเลย รู้ว่าพ่อชอบกาแฟ ว้าน่ารักจังเลย
น่ารักที่สุด นี่วัดตะกล้อง
นี่แหละตากล้อง <laughs> ตากล้องตากล้องน้อย
น่ารักมากค่ะลูกขอบคุณมากๆ บ้านพี่หมูน่าอยู่มากครับ แม่ผมก็เซอร์ไพรส์ไม่คิดว่า บ้านพี่เขาจะอยู่ที่ก็ไม่ไกลจากบ้านผม ประมาณยี่สิบโล
เอ่อ
บ่อาจอาจสิบถึงยี่สิบโล
บ่ถึงบ่ถึง
จากบ้านผมมา
พอดีพี่เป้ครับอ่า พอดีผมขึ้นไลฟ์สดเมื่อเช้านี่ พี่เป้แล้วทักเขามาพอดีกำลังขึ้นหอดแล้วอยู่พอดี ก็เลยบ่อยเล่าขับรถมาหามากินข้าวแลงนำกันอยู่พี่ ก็พอดีอ่าทางวัดทางโรงเรียนบ้านคอย่างปอ เอ่อมีมีงานบุญ มีงานบุญจัดโรงทานกัน ก็เลยนัดเจอกันอยู่พูดแล้วก็เข้ามาบ้านครับ แต่มาบ้านคอย่างปอกับหลังแรกซ้ายมือเลยครับ
อืม
หลังน้อยๆสีเหลืองๆอ่ะ กึ่งเหลืองกึ่งขาว
น้อยน้อยครับบ้านแก ที่มันเริ่มเทิ่มเลย
มันสิ คับแคบน้อยๆหนึ่งครับ
กว้างมาก
เออต้องขอบคุณพี่เป้หลายๆครับโอ
โอ้ครับพี่ครับค้รับพี่ครับดีใจดีใจเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน
ย บ่น่าเชื่อว่าที่ได้เจอกันครับอืม
เดี๋ยวมารวมบุญพี่หมูได้บอกบุญนำก็ได้ได้มารวมบุญนำ บ้านคอยางปอตำบลโนนเพก ใกล้
แต่ว่าไม่น่าเชื่อว่าเราจะได้เจอกันเนาะ
ๆครับผม
เพราะตอนนั้นผมขึ้นไลฟ์พี่เป้ ตอนเช้าผมจะก่อนไปทำงานก็จะขึ้นไลฟ์ปิ้งมาก็จะเจอพี่เป้คนแรกมาเลย สวัสดีครับพี่หมูยิ้มผมเพิ่งตื่นเนี่ยเนี่ยยังคาที่นอนอยู่ <laughs> แต่ว่าพี่เขาเก่งมากครับแป๊บเดียวซับเขาไหลปึ๊ดๆก็น่าจะแซงผมไปอีกคนหนึ่ง เพราะว่าแกเป็นอาจารย์พิเศษ อาจารย์พิเศษก็ค่อนข้างที่จะมีเวลาทั้งสองทั้งสองฝ่าย และแกทำคลิปเกี่ยวกับการท่องเที่ยว ในตัวจังหวัดเนี่ย แกก็ให้ความรู้ให้ความรู้ไปด้วย ให้ความรู้รอบตัว แกก็บางทีก็ก็จะปั่นจักรยานบางทีก็วิ่งออกกำลังกายบ้าง เออพาชมเขาพาดูชมวัดต่างๆที่ศรีสะเกษมีเยอะ
ครับ
แต่ว่าผมนี่เป็นเขยศรีสะเกษครับผมบ่ใครรู้เท่าไหร่ต้อง ต้องถามอาจารย์เป้ เพิ่งรู้ว่าเราเป็นอาจารย์พิเศษเนี่ย
ศรีสะเกษ <laughs>
<laughs> เพิ่งเจอตัวจริง ไม่แก่ยังหนุ่มยังหล่ออยู่เลยเนี่ย เจอตัวเป็นๆกันแล้วเออ
ดีใจดีใจเหมือนกันให้ของเขา
หวัดดีขอบคุณเออแฟนๆ เอฟ ซี พี่เป้น้ำสุผู้สุคนเด้อครับเด้อ <laughs> พี่เป้มาเยี่ยมมาเลยครับ ของผมกับช่องหมูยิ้มเจ็ดขีด เออทั้งนี้กับช่อง
เป็นหนึ่งเจ็ดขีดพี่
ฮะ เอ่ออันนี้คนถามหลายอยู่ด้วยว่า มันมันเป็นตอนสมัยผมเป็นหนุ่ม
ครับ
ด้วยความดื้อไง
ครับ
เพื่อนก็เลยตั้งให้มันก็เลยแบบเป็นฉายามาตลอด
ที่มาของคำว่าเจ็ดขีด
ว่าว่าเจ็ดขีด บางคนก็สงสัยทำไมต้องเจ็ดขีดเออชื่อก็หมูยิ้มอยู่แล้วทำไมเจ็ดขีดน่ารักจังเลย
หมูยิ้มเจ็ด แล้วแต่แกยิ้มจริงๆเลย เจอดิยิ้มใจดีมาเลยครับใครได้เห็นเนี่ย
เออ แต่ก่อนนี้เขาจะบอกผมเป็นจอมอำ
อืม เอ๊
เปล่าก็ทรงเดิม วันนั้นไม่ใช่อย่างนี้นะ <laughs> แค่นี้แหละ
งานเข้า
<laughs> งานเข้า อันนี้เป็นเป็นการอำแบบง่ายๆนะใครจะลองไปไปใช้ดูก็ได้นะ
งั้นใครมาเจอพี่หมูครั้งแรกต้องมาคนเดียวเหมือนผมนะฮะ <laughs> งานจะไม่เข้า พอดีแม่บ้านผมก็ติดขายของอยู่ เลยไม่ได้มาด้วยกันเนี่ยอย่างนี้เขาชอบนะยิ่งมาโรงเรียนที่เขาเคยมาเนี่ยก็ยิ่งชอบ
เหรอ โอ้ดินี่เอ่อปีใหม่ผมทำบุญมาเด็กชวนแกมา
ได้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกวัน
ได้ครับ
ไอ้เฟซผมนะผมก็เล่นยังไม่เป็นหรอก ไอ้ไอ้เบอร์นั้นเนี่ย ไม่รู้
เฟซเฟซชื่ออะไรพี่
หมูยิ้มพารวย
ภาษาไทยเลย
ภาษาไทยเลย
โอเคฮะเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปแอด
แต่ว่ามันเอ่อ มันยังไม่พาไปรวยไปไหนหรอกเพราะผมก็บอกไว้ก่อนแล้วว่า
อืม
ถ้าหวยไม่จังไรยังไงผมก็ถูก
ไอ้งวดนี้พูดกันเยอะ
เมื่อเช้าเมื่อวานนี้พ่อเวียงก็เข้ามาแซวแซวพี่เสน่ห์แซวใครบ้าง
พ่อเวียงแม่พร
มา มาหาหมูยิ้มนี่มาเอาหวยบ่อนั่นน่ะ แต่เอ่องวดนี้ก็บอกไว้ก่อนนะถ้าไม่จังไรอีกนะ เออแปดสี่ศูนย์หรือเก้าสี่ศูนย์เนี่ยหาติดไว้เลย
อืม
เพราะว่า
ได้ได้ได้โชคได้กลับไปเนี่ย
เนี่ยอาจจะจริงๆนะเมื่อเช้านี่หลวงพ่อท่านก็บอก
ครับ
แล้วก็คนบ้าก็มาบอกตรงกัน
อืม
เมื่อเช้าเนี่ยผมไป
ครับ
ซื้อของ แต่เขาแบบคนสติไม่ค่อยดีนะ
ครับ
เขามา แต่บ้านเราก็มีลอตเตอรี่ขายนะ
ครับ
วันนี้พี่เป้มาหามาเยี่ยมเลยพาพี่เป้มาทานข้าวข้างนอกครับ กับข้าวก็โอเคนะครับไม่รู้ใครแนะนำใครร้านอาหารเนี่ย <laughs>
อร่อยอร่อย
ฝนก็ไล่หลังมาแล้ว ร้านก็ติดถนนใหญ่นี่แหละ นี่ลาบเป็ด ยำไข่เยี่ยวม้า ยำเล็บมือนาง อันนี้ยำอะไรนะคะ
ยำลองหนไปแล้วยำหมูยอ
ลูกสาวลูกสาว
แต่ว่าอร่อยมากสูตรน้ำตามเลย
ชอบมากชอบชอบยำ เนี่ยพี่เป้ของเราครับเห็นตัวกันเป็นๆแล้ว
ขอบคุณพี่หมูมากครับพี่หมูน่ารักมาก
มาทำบุญนะพี่เป้ก็เข้าไปหาที่ที่วัดเพราะว่า แกมาทำบุญที่โรงเรียนที่วัดนี้บ่อย บอกแกแกรู้เลยแกก็ดิ่งรถมาหาไม่ไกลกันครับไม่ไกลกัน กินน้ำเก๊กฮวยกันนิดหน่อย ขอบคุณพี่เป้มากๆครับ
ขอบคุณพี่นะครับ
อ่าเดินมาส่งพี่เป้ครับพี่เป้มาเยี่ยมบ้าน บ๊ายบายครับพี่เป้ อันนี้ก็คือหน้าบ้านครับพอดีพี่เป้เขามาเยี่ยม มาเยี่ยมบ้านก็เลยพาไปทานข้าว โอ้ ไม่ค่อยได้ใช้ไม่ค่อยได้เปิดปิดไว้นานขึ้นสนิม ที่โกเฝ้าบ้าน